งหวะ
ความยาวแข้งก็ยาวครับแต่ว่าแข้งยาวกว่า ต่อยหมัดจับในครับดู บิดแล้วหมุนหมุนหาจังหวะตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยก ต่อยหมัดซ้ายสองฝั่งโขง รวบล็อกใน โอ้ โค้งครับ ตบหมัดซ้ายที่กกหูไป เพชรมงคล
เรียกว่า ดูละเอียดดูละเอียดดูให้ละเอียดครับ
โอ้โห
คู่นี้ก็ดูให้ละเอียดครับ
เอาแล้ว พิษสงของหมัดของแข้ง สองฝั่งโขงนี่ครับแข้งนี่แม่
เอเล่สอศักดิ์แสงทองครับ27 กันยายนที่โรงเรียนหนองตาลมปุกทางด้านจอมยุทธน้อยสอธนิกุลครับ
นี่ครับ
แม่นี่ครับเปเล่รับชมอยู่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โน่น
อังกฤษเอาดูต่อครับ
27เดี๋ยวกลับมาจากรายการจะให้ดู ลง โดนลงดินหนองปุ๊ก อดใจอีกนิดแต่ตรงนี้ อดใจไม่ไหวแล้วครับ สายตาโอ้ย ขึ้นวนโดนเกี่ยวล่างถอนลากถอนคนก้นจำเบ้าไปแล้วครับสองฝั่งโขง
ครับ ซ้ายขวาคืน
โอ้ ย สายบ่อยๆนี่ก็ไม่ค่อยจะดีครับเนื้อหนังมังสายุบกันได้นะครับ
เข้า เบียดออก
อันละครับ
ซ้าย
โอ้ยโดนบ้างแล้วใส่โค้งโดนตบหมัด ครับ สองแข้งโตคืนยิงหมัด เพชรมงคล
แรกเลยเอา
สองฝั่งโขงขึ้นบนติดบัง ถีบไม่โดนอุ้ย โดนไปปลายหมัดยังมีสะดุ้งครับ
ดูขวาไป
ไปจับเขา โดนไปหลายหมัดเลยครับแถมได้ศอกล็อกมาพลิกเหลี่ยมดัน
ขวาโอ้โหนี่ครับ ติจีบท้องไปหนึ่ง
โอ้ กลัวซ้ำอะไรครับกลัวซ้ำอะไรครับความยาวแข้งยาวกว่าแขนยาวกว่าสองฝั่งของโดนเลยมึนเคไปมุมโน้น ท้ายสุดท้ายมาโดน